กรมการขนส่งทางบกมอบของขวัญปีใหม่เชิญชวนประชาชนตรวจรถก่อนเดินทางฟรี ยี่สิบ รายการ ณ สถานประกอบการที่มีป้ายประชาสัมพันธ์ ตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัยถวายพ่อหลวง ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เพราะสาเหตุหนึ่งของการเกิดอุบัติเหตุคือสภาพรถและอุปกรณ์ส่วนควบที่ไม่แข็งแรง ดังนั้นการตรวจสภาพรถก่อนเดินทางไกล จึงเป็นการเช็คความพร้อมของรถเบื้องต้น ซึ่งผู้ขับขี่จำเป็นต้องใส่ใจสม่ำเสมอ กรมการขนส่งทางบกจึงร่วมกับภาคีเครือข่ายและภาคเอกชน มอบความปลอดภัยเป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบ ภายใต้นโยบายของรัฐบาลและกระทรวงคมนาคม ให้บริการตรวจสภาพรถยนต์และรถจักรยานยนต์ทุกชนิดฟรี ยี่สิบ รายการ รวมถึงรถใช้แก๊ส แอล พี จี หรือ เอ็น จี วี ก็จะมีบริการให้คำปรึกษา ตรวจสอบรถที่ติดตั้งแก๊ส แอล พี จี เอ็น จี วี ด้วยเช่นกัน ณ สถานประกอบการที่มีป้ายประชาสัมพันธ์โครงการ ตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัยถวายพ่อหลวง ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ สร้างความปลอดภัยในการเดินทางให้เกิดขึ้นบนท้องถนน
ความสุขทั่วไทยส่งความปลอดภัยให้ทุกคน กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก